สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มา test กล้องให้ดูกันนะ แต่วันนี้จะมา unbox ตัวนี้ สายคล้องจาก PGYTECH นะครับ เป็นรุ่น PGYTECH LinkGo ตัวนี้พี่เหน่งซื้อมาเองจาก PGYTechThailand นะครับ ก็สั่งเองแล้วก็ซื้อเองนะ คลิปนี้ไม่มีสปอนแต่อย่างใดนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องนี้มีอยู่ว่าพี่เหน่งไปซื้ออ่า Sony ซี วี วัน Mark ทู มาแล้วก็หาสายคล้องที่มันสามารถคล้องคอได้ยาวๆแบบสายที่ใช้คล้องมือถือกันนะครับ ก็ไม่เจอตัวที่ถูกใจสักที จนไปดูคลิปหนึ่งเจอตัวนี้เป็นคลิปของอ่าทางญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยลองเข้าไปดู ปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นใช้กันเยอะมากเลยนะ รุ่นนี้เนี่ยเพิ่งจะมาไม่กี่เดือนเองนะครับ เนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่เหน่งก็เลยถูกใจเพราะว่าตัวด้านล่างเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกับที่คล้องเอ่อกล้องนะครับ สายคล้องกล้องของ PGYTECH เนี่ยที่เป็นสายคล้องข้อมือเนี่ยมันก็จะใช้ลักษณะแบบนี้เนาะถ้าใครใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้มันเป็นของมือถือซึ่งมันรับน้ำหนักได้สิบกิโลตามที่เขาแจ้งไว้นะพี่เหน่งก็เลยเห็นสีเทาก็เลยจัดมาลองให้ดูกัน แล้วก็ยังไม่เห็นในบ้านเราในช่องไหนที่หยิบมารีวิวเหมือนของญี่ปุ่นเขานะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลายช่องเลย ถ้าเราลอง search หาดูเนี่ย PGYTECH LinkGo เนี่ยเห็นรีวิวกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีหลายรูปแบบนะ จริงๆมันมีอ่าแบบเรียบๆแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหมือนเชือกพาราคอตนะครับ เป็นเหมือนเชือกถัก แล้วก็จะมีหลายๆสี น่าจะมีสี่ห้าแบบมั้ง แล้วก็เป็นแบบสายแบนๆแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกสองสีนะครับ ที่จะเป็นสีในลักษณะแบบนี้อ่าที่กล่องมีรูป เห็นไหมเอ่ย นี่ เนี่ยมันก็จะมีอีกสองสีนี้นะครับ เนี่ยนี้เราก็มาดูกัน ก็เพิ่งได้รับมาวันนี้นะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปแกะกล่องให้ดูเผื่อน้องๆคนไหนสนใจหรือเออกำลังมองหาพอดีหรือมี ซี วี วัน อยู่แล้ว หรือกล้องที่ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็อยากจะได้สายคล้องที่มัน เออมี ประโยชน์หลายๆด้านนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงดู อ่า ไม่หลุดไม่อะไรง่ายเนาะ ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูกันอ่ะ ลองมาดูกันนะครับ อืมแพ็กเกจมาแน่นหนาแน่นหนามาก อ่ะเขย่ามันออกมานี่ ในตัวกล่องมีอะไรบ้าง เหมือนน่าจะเป็นสติกเกอร์เนาะ อ่ะ ก็จะมีตัวสายนะครับ พี่เหน่งซื้อจาก PGYTechThailand นะมันก็จะมี ตัวประกันของ TheDigitalSTM นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีสปอนแต่อย่างใดนะแต่ว่า พี่เหน่งซื้อ ที่มีประกัน TheDigitalSTM เนี่ยมันโอเค โอเคนะเนี่ยจะมีสติกเกอร์แบบนี้ นะครับ ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือนะ อ่าเป็นใบ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องสวยเลยแพ็กเกจสวย ตัวสายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ครั้งแรกเหมือนกันนะที่มารีวิวแล้วก็มา unbox อะไรแบบนี้นะครับปกติช่องพี่เหน่งนี้จะเป็น test คลิปกล้องฟิล์มก่อนส่งลูกค้าอย่างเดียวเลยเนาะ ก็จะมาทำอะไรแบบนี้สนุกสนุกให้ดูกัน อ่ะตัวสายเดี๋ยวค่อยมาพูดถึง นี่ตัวนี้สำคัญเลย ที่ชอบ อันเนี้ยเราก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าใส่กับมือถือนะครับแล้วก็ใส่ในเคส แล้วก็จะมีเชือกตัวนี้ห้อยออกมานะ อ่า แต่พี่เหน่งไม่ได้ใช้กับมือถือจะเอามาใช้กับ กล้อง นะครับ อ่ะมาต่อกัน นะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ คล้องตรงนี้ดึงขึ้น อ่าเรียบร้อย นะครับ นี่แหละตัวที่ พี่เหน่งอยากได้แบบนี้ ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป ถัดมา เดี๋ยวขยับออกนิดนึง มาดูกันที่ตัวสาย ตัวสายเนี่ยเท่าที่ดู เออ มีความนุ่มนะมีความ ลื่นแล้วก็นุ่ม นะครับตรงขอบ ไม่ถึงกับบาดมากนะ ถือว่าดีเลยถือว่าเป็นเกรดที่โอเคเลยนะครับแล้วก็จะมี เย็บติดกับตัวหนัง อีกทีหนึ่งกันลื่นเนาะแล้วก็ที่ตัวหนังเนี้ยก็จะมีรู ระบายอากาศ ไว้ให้นะครับเพราะว่าเข้าใจว่า เวลาเราคล้องคอหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วเหงื่อมันออกอะเหงื่อกับหนังเนี่ย มันไม่ใช่ของคู่กัน นะครับ มันจะทำให้ตัวหนังเนี่ยมีกลิ่น ก็เลยทำรูระบายอากาศมาแบบนี้ เออ โอเคเลย ตัวผิวสัมผัสดีเลย เหมือนสายกระเป๋าของ เอ่อ Peak Design นะครับ คล้ายๆกันอย่างนั้นนะ เนี่ย ถัดมาไล่ลงมาตัวนี้เป็นตัวดึงปรับสายเป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ เฮ้ย ดึงง่ายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกทีนึง เฮ้ย โอ้โห มันลื่นมาก เออ เออ อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้คือไม่ได้อวยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้อยู่แล้วว่าไม่ได้สปอนนะครับ ซื้อเอง ราคาเต็มมัน เจ็ดร้อยกว่าบาท อันนี้ซื้อเองนะ ลื่นมาก โอเคเลย แล้วก็แน่นด้วย อ่า กระตุกอย่างเงี้ย โอ้ ใช้ได้ อันนี้ตกใจนะว่า เออ มันดีจริง เนี่ย ดึงลื่นๆเลย ถัดมาไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเอาไว้ อ่า เป็นที่คล้องเนาะ พวก อ่า ของตุ๊กตาก็ได้มั้ง ถ้าพี่หนึ่งเห็นใน ในคลิปใน อ่า คนญี่ปุ่นที่เขารีวิวรุ่นนี้กันอ่ะ เขาจะเอาพวกลาบูบู เอาอะไรพวกนี้มาคล้อง น่ารักมากเลย อืม แล้วก็สิ่งที่มีแถมมาด้วยก็คือตัวนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เป็นผ้าดึงออกมาจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เขาเอาไว้ให้เช็ดเลนส์ เลนส์กล้องอ่ะ อ่า เลนส์กล้องมือถือนะ เล็กๆด้านหลังนะครับ นี่แล้วก็เก็บไปแบบนี้ เออ ดีเลย ถ้าเราไม่ใช้ เราก็ดึงออก แบบนี้ นี่ อ่า มีสองจุดนะตรงเนี้ย คล้องมือถือก็ได้มั้ง ถ้าซื้อไอ้ตัวคล้องมาดีๆ แล้วก็คล้องมือถืออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเลยที่พี่หนึ่งเลือกซื้อมาใช้กับกล้องนะครับ ของ PGYTECH เนี่ย เพราะว่าเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ตามที่เขาเขียนไว้ว่ารับน้ำหนักได้ สิบ กิโล เดี๋ยวบีบตรงนี้ออกขยับ อ่า ก็จะเหมือนมีมาให้สองอันเนาะ นี่ แล้วก็คล้องเข้าไป นี่ง่ายๆเลย เห็นไหม เรียบง่าย ดูดีแล้วก็ ไอตัว ฐานตรงเนี้ย มันเล็ก นะครับเพราะว่า PGYTECH เนี่ยมันจะมี บางรุ่นที่ฐานมันใหญ่แล้วเวลาเราถ่ายเนี่ยเวลาเราจับกล้องเนี่ยสอดมือเข้าไปอย่างเงี้ย มันติด นะครับมัน มันไม่สะดวก มันจะชนมันจะอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยโอเคเล็ก แต่เขาไม่ได้ทำมาไว้สำหรับกล้องโดยเฉพาะนะอย่างที่บอกนะครับ ห้อยกับมือถือนี่ ก็จับได้ ถนัดเลยอ่ะเดี๋ยวลองจับให้ดูในลักษณะแบบนี้เห็นไหม นี่ เออถือว่าเข้าท่านะถือว่าดีเลย นะครับ เดี๋ยวพี่เน่งหันไฟหลบนิดนึง เห็นไหม ส่วนขนาดตัวสายอะไรต่างๆเนี่ยลองหาข้อมูลดูนะครับมันมีให้อยู่แล้วแหละ มีบอกมีอะไรไว้อยู่แล้วเนาะปรับสั้นยาวง่ายมากอันนี้ชอบอันนี้ชอบ เนี่ยลื่นจริง ดูนะดึงแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ก็ไม่แปลกว่าทำไม ในช่อง YouTube ของอ่าญี่ปุ่น ถึงรีวิว รุ่นนี้เยอะมาก นะครับ PGYTECH LinkGo เนี่ย ถึงรีวิวกันเยอะมากแล้วก็ตรงนี้ดีมากแข็งแรงมากเวลาเราปลดเราก็บีบตรงนี้ออก แล้วก็ปลดออกแบบนี้นะครับ สปริงอ่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัย ถามว่าแข็งไหมแข็งนะแข็งมากเลยต้องออกแรงหน่อย นะครับถือว่าดีเลย เนี่ยปุ๊บ ล็อก เออ อันนี้พี่หนึ่งกระตุกไปนะ เนี่ยไม่หลุด เนี่ยเห็นไหม โอเคเลยแล้วก็ สีเทาเป็นสีเทาเข้มๆ นะครับซึ่งมันเข้ากันกับ กระเป๋ากล้องที่พี่เหน่งใช้เนาะถ้า ใครหลายๆคนอยู่ในเพจ ของพี่เหน่งก็จะเห็นนะครับว่าพี่เหน่งใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัว Billingham ตัวนี้ อ่ะเนี่ย เป็นสีเทา นะครับมันก็จะแบบ อ่ะ แมทกันนิดนึง หรือ จะเป็น ของ Peak Design ตัวนี้ใช้มาหลายปีละ นี่ก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันอ่ะสายอ่ะไหนๆก็หยิบมาแล้ว ถ้าจับแล้วลองเทียบกันดู ใกล้เคียง นะครับแต่ของ PGYTECH อาจจะดูแบบ ไม่ได้ละเอียดเท่ากับ Peak Design นะแต่ว่าความลื่นความนุ่ม เวลาดึงเวลาบีบ ใกล้เคียงกันเหมือนกันเลย นะครับไม่ต่างกัน คือโดยรวมโอเคเลยแหละ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะว่าพี่เหน่งยังไม่ค่อยเห็น ช่องไหนที่จะรีวิวเจ้าตัวสายคล้องตัวนี้เนาะ ว่ามันสามารถเอามาคล้องกล้องได้ นะครับ รองรับน้ำหนักได้สิบกิโลนะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าหนักกว่านี้ก็ อาจจะอันตรายนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ พี่เหน่งก็ อาจจะรีวิวไม่เก่งนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ อ่า test แต่กล้องนะครับ ไม่ได้ รีวิว accessory อะไรพวกนี้นะ แต่อันเนี้ยซื้อมาแล้วรู้สึก ประทับใจก็เลย เอามาคุยให้ฟัง นะครับ กับราคาเนี่ย อาอยู่ที่หน้าเว็บเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะ มีอยู่ สองแบบนะครับ เป็นสายแบนแบบนี้กับ ตัวที่เป็นสายถัก สายแบนมันจะมีสามสีนะ นี่ ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งที่เป็นสายถัก อันนั้นก็น่าสนใจนะ น่าเล่นมาก น่าซื้อมาใช้งานมากๆนะครับ ความยาวของสายเนี่ย กำลังดีนะ เห็น อ่า ตามช่องต่างๆเนี่ยเขาเวลาสะพายเขาจะอ่าสะพายข้างเนาะสะพายเฉียงอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็ถือว่า ไม่ยาว มากหรือมันก็มีตัวปรับแบบนี้แหละเนี่ย ดึงแล้วลื่นมากเลยชอบตัวนี้จัง เนี่ย ไม่ต้องออกไม่ต้องออกแรงเลยเลยอ่ะ เนี่ยมันลื่นเลยอ่ะ โลหะตรงนี้ดีมาก เนี่ย การตัดเย็บนะครับ เออก็ดีเลยดีเลย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ ลองหามาใช้กันดู นะครับ เห็นว่าสีนี้มีไม่เยอะด้วยนะมี เข้ามาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ สีเทาแบบนี้ เนาะแล้วก็เป็นเชือกแบบพาราคอตซึ่ง ดูๆไปแล้วเนี่ยพี่หนึ่งน่าจะซื้อตัวแบบที่เป็นพาราคอต มาอีกสักเส้นหนึ่ง เอามาลองใช้งานดู นะครับ ใช้ นี่สบายๆแน่นหนา ถือว่าดีเลยอืม อ่ะกระตุกให้ดูอีกทีนึง น่าตัวเชือกให้ดู หนาๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็เวลาปลดล็อกก็บีบ นี่ ใส่กลับเข้าไปนี่ อ่ะกระตุกลงแบบนี้นะ ก็ไม่หลุด นะครับ ลองไปหามาเล่นกันดูกับ PGYTECH LinkGo ตัวนี้ ประมาณนี้นะไปละ